เห็ดระโงกขาวค่ะพี่น้อง เอ้ยตรงนี้บักหลายดอกเลยค่ะ คนกำลังมาหลายนะคะตอน
ดีมันข้างหลัง
เห็นไหมคะพี่น้อง หกดอกเลย อีกดอกนึงค่ะ นี่ก็แม่นนะพี่น้อง โอ้ยดอกงามๆทั้งนั้นค่ะมัน นี่เป็นไข่เห็ดระโงกค่ะ พี่น้องเห็นบ่ อีกดอกนึงค่ะ โอ้ยสองดอกมันตัวพี่น้อง ดูบ้างค่ะ แกว่ามีดอกเดียว สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพอกันในเสาร์ของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ พาพี่น้องมาหาเห็ดที่เก่าล่ะค่ะ ช่วงหกโมงเช้านะคะ ดอกแดงของเขาก็เป็นเห็ดนาเลยค่ะพี่น้อง ดอกแข็งดีอยู่เด้อค่ะ นี่ก็เห็ดหนาแหล่คือกันค่ะ เห็ดดินค่ะ นี่ก็เห็ดดินค่ะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้เป็นเห็ดเพิงหวานค่ะ มากับน้องกับแม่ค่ะกับไฮนะคะ เห็ดเพิงหวานค่ะ สองดอกเลยค่ะ เพิงหวานค่ะ เห็ดหางฟานค่ะ ดอกบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าเพิ่นอ่อนอยู่นะคะก็เลยสิเอาค่ะ เห็ดดินค่ะ เพิงหวานค่ะ นี่เห็ดเพิงจอกค่ะ ผึ่งหวานค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ เห็ดระโงกค่ะ ระโงกค่ะ ระโงกขาวค่ะ ตอนนี้มันเห็ดหน้าแลค่ะ เห็ดระโงกขาวค่ะพี่น้อง เอ้ยตรงนี้บักหลายดอกเลยค่ะ คนกำลังมาหลายนะคะตอนนี้ นี่ค่ะพี่น้อง หกดอกเลย อีกดอกนึงค่ะ นี่ก็แม่นเด้อพี่น้อง โอ้ย ดอกงามๆทั้งนั้นค่ะมัน นี่เป็นไข่เห็ดระโงกค่ะ พี่น้องเห็นบ่ อีกดอกนึงค่ะ โอ้ย สองดอกมันตัวพี่น้อง ดูบ้างค่ะ แกว่ามีดอกเดียว นี่เพิ่งอยู่ค่าค่ะ กอแดงค่ะ ตอนนี้เห็ดผึ้งขมค่ะ กอแดงค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหน้าแลค่ะ กอแดงค่ะ
แมวเซามั้ง อยู่นู้นนะ
โอ้ อันนี้มันเป็นเห็ดไอ้นี่ตัวนี้ เห็ดดินค่ะ เบิ่งกะต่าค่ะพี่น้อง มึง เห็ดระโงกขาวนะคะงามมื้อนี้ ไปกันต่อค่ะ เห็ดผึ้งหวานเพชรบุรีค่ะ ดอกใหญ่ๆอวบๆนี่ดอกหนึ่งค่ะ อืม เห็ดผึ้งหวานค่ะ เห็ดทำฟานค่ะ ไข่บักไงเลยพี่น้อง ทำฟานค่ะ
หำไทยบ่หำ
กอแดงค่ะ อันนี้ก็กอแดงค่ะพี่น้อง นี่ ผึ้งหวาน โอ้ยดอกนี้เท่าแล้วค่ะ เบิ้งพี่น้อง น้ำฟ้านค่ะ เบิ่งเห็ดระโงกมูนี่ค่ะ พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ สีสวยด้วยค่ะ
เห็ดระโงกขาวพี่น้อง งามงามจ้ะ
ระโงกขาวนะคะ กอแดงค่ะ โงกขาวค่ะ
อุ้ยน้องร่องงูนี่หมูใหญ่เลยน้อง สองดอก
สวยๆค่ะ ดูนี่ค่ะ
เอามาตั้งนี่ขุดขุด
ป้าสองดอกสิ ดอกใน
เดี๋ยวดอก สวยๆค่ะสวยๆมันงูค่ะ คุณแม่พอได้เนี่ยค่ะแม่ตาดีดีค่ะมันนี้ งามๆเลย พี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งไก่สิพาไปเบิ่งทางผุนค่ะ ป๊าดพี่น้อง เบิ้งค่ะไอ้ดอกนึงนะพี่อะทางในค่ะทางในทางใน สามดอกสี่ดอกคุณค่ะ เดี๋ยวเก็บกันค่ะ ป่านี่เห็ดระโงกขาวหลายหลายพี่น้อง สองดอกนึงค่ะ นี่ สุดยอดค่ะ ทางบุญในหมูน้อย channel เก็บนะคะ มันๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปทางอื่นค่ะ